จะเป็นในกลุ่มของแค่เซลล์เฉยๆ
อ๋อ
เพราะจริงๆที่หมอบอกว่า cell therapy มันมีการใช้มายาวนานมาก
ค่ะ
คือส่วนประกอบของเซลล์เนี่ยจะไปอยู่ใน homeopathy
ค่ะ
นะก็คือตัว หลักของธรรมชาติที่ใช้ใช้กระตุ้นเซลล์ของร่างกายให้ซ่อมตัวเองให้กลับมาทำงานนะก็จะมีส่วนประกอบของพวกสารอาหารหลายๆอย่างมีส่วนประกอบของสารที่ช่วยดีท็อกซ์เซลล์แล้วก็เอาไอ้ตัวส่วนประกอบของเซลล์พวกนี้นำมาใช้ในการกระตุ้นให้เซลล์มันทำงาน
อืม
แต่พวกนี้เนี่ยมันดึงเอาแค่ส่วนของเซลล์มา
ค่ะ
มันไม่ใช่เอามาทั้งหมดแล้วมันเจือจางมากจนเราไม่สามารถที่จะวัดเป็นขนาดของสารได้ นะมันมีความแตกต่างซึ่งกลุ่มนี้ก็ใช้รักษากระตุ้นเซลล์ได้ดี
อืม ค่ะ
หรืออีกการหนึ่งที่เอามาใช้ในความงามที่มีการพูดถึงกันเยอะๆก็จะเป็นการเอาเขาเรียกว่า growth factor
อืม
growth factor ก็จะเป็นเหมือนกับสารที่มีคุณสมบัติในการที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการซ่อมการเจริญหรือการหายของแผลหรือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
ค่ะ
ที่เรา ที่พูดกันถึงบ่อยๆที่มีการพูดกันถึงมากๆก็จะเป็นการเอา growth factor เนี่ยมาจากเลือดของตัวเอง
อ่า
นะคะอันนี้ก็เอาทำไม่ยากเขาก็จะมีเครื่องมือเอาเลือดออกมาเอาเลือดมาปั่นให้มันแยกชั้นแล้วเอาส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
buffy coat ซึ่งมันเป็นส่วนที่ออกมาพร้อมกับเกล็ดเลือดเนี่ยมันก็เอามาใช้ในการกระตุ้นนะการสร้างคอลลาเจนกระตุ้นการสร้างพวกกลุ่มของ hyaluronic acid งั้นผิวพรรณก็จะดูเปล่งปลั่งสดใส
ค่ะ ฟังดูแล้วมันเหมือนกับอื้อหือมันเป็นวิทยาการที่ล้ำใช่
อยู่อยู่ในอีกวงอีกวงหนึ่งเลยอีกก็แวดวงอีกโลกหนึ่งใช่
อีกโลกหนึ่งเลย คือถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาทั่วไปพอเราพูดว่าเอ้ยเอา stem cell ออกมารักษาเอามาแบบซ่อมเซลล์เอามาทำให้เราสวยขึ้นดูเด็กขึ้นมันอาจจะดูแบบฟังดูยากเกินจริงแต่จริงๆมันทำได้จริง
ก็ ก็คิดดูอย่างไอ้ไขมันที่เราใช้เนี่ยเวลาดูดไขมันออกมาไขมันที่ออกมามันก็มี
ค่ะ
stem cell อยู่
อืม
เวลาฉีดเข้าไปกลับไปที่หน้าหน้าคนไข้ถึงได้สวยดูเด็ก
อื
กว่าการฉีดสารเติมเต็ม
ม นั่นไง
เพราะไอ้ตัว stem cell ที่ได้จากเซลล์ไขมันที่ดูด
ค่ะ
เมื่อเวลาเรามาเติมที่หน้าผิวพรรณก็จะดูเปล่งปลั่งสดใส
อืม
คือมันอยู่ในตัวของมันเอง
ค่ะ
แต่ถ้าเราอยากจะได้มากกว่านั้นอีกแล้วก็เอาตรงเนี้ยเก็บ เอาไปเพาะเพิ่มจำนวนแล้วก็มาฉีดกลับสู่ร่างกายได้อีก
อืมแสดงว่าแบบนี้เนี่ยเราได้เห็นผลจากการใช้ stem cell ในเรื่องของความสวยความงามจริงๆนะคะแต่ว่าแค่นี้เนี่ยมันยังไม่เจาะลึกค่ะคุณหมอคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันต่อนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการเป็นยังไงต้องเจ็บตัวมากไหมแล้วก็หลายๆคนที่สนใจเนี่ยอาจจะมีเรื่องของสนนราคารออยู่ช่วงหน้านะคะเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ใช่ ค่ะ
หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซินสมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
คุณหมอครับรักษาหลุมสิวมาหลายที่ครับไม่ดีขึ้นเลย ควรใช้เลเซอร์กลุ่มไหนรักษาดีครับ
เลเซอร์หรือเครื่องมือที่ใช้รักษาหลุมสิวได้เนี่ยนะคะ โดยหลักการจะต้องสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ ยกตัวอย่างเลเซอร์ที่ใช้รักษาหลุมสิวก็อย่างเช่น Fractional ซี โอ ทู Fraxel Fine Touch นะคะ โดยอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มเลเซอร์กึ่งมีแผลนะคะ หรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ปล่อยเลเซอร์ลงไปเป็นจุดๆนะคะ ลงไปจนถึงชั้นหนังแท้ แต่ในกรณีที่เป็นหลุมสิวแบบมีพังผืดอยู่แน่นๆใต้ผิวเนี่ย เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่ช่วยเลาะพังผืดไปพร้อมๆกับการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ยกตัวอย่างเช่นใช้ Fractora นะคะ Ultra Deep ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยจะมีเข็มเล็กๆนะคะ ปล่อยลงไปใต้ผิวพร้อมๆกับการปล่อยคลื่นความถี่วิทยุกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ การดูแลตัวเองหลังการรักษางดโดนแดด ความร้อน ทับรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอไม่เครียด งดแอลกอฮอล์ บุหรี่ ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้กระบวนการสร้างคอลลาเจนดีขึ้น การตอบสนองต่อการรักษาดี แล้วก็ลดผลข้างเคียงหลังการรักษาได้อีกด้วยค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่สอง สนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในช่วงหมอชวนคุยช่วงที่สองค่ะวันนี้คุณหมออัจจิมาชวนพวกเราคุยกันเรื่องของ stem cell เมื่อเบรกที่แล้วเรารู้จัก stem cell ไปแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่าในทางการแพทย์รักษาโรคอะไรกันบ้าง แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขานิยมเอามาใช้ในเรื่องของความงาม
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราได้ยินคุณหมอเล่าให้เราฟังจากครั้งก่อนๆมาว่าเดี๋ยวนี้ไขมันที่ดูดออกจากร่างกายเราเนี่ยก็มีการสกัดเอา
อื ม
stem cell
ใช่
มาใช้เพื่อความสวยความงามด้วย
ใช่
จริงๆเนี่ยไอ้ที่ใช้เพื่อความสวยความงามมันสกัดมาจากอะไรได้บ้างคะคุณหมอ
ถ้าโดยส่วนใหญ่ถ้าใช้จากถ้าใช้ในความงาม
ค่ะ
ก็จะมีสกัดมาจากไขมันกับสกัดมาจากเลือด
เลือด
นะคะนอกนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่คนไปเลยก็คือใช้จากสิ่งมีชีวิตอื่น
ค่ะ อ๋อ
นะคะอย่างเช่นผู้ที่มีใช้อยู่ก็จะเป็นกลุ่มพวกแกะใช่นะคะหมู
แกะ ค่ะ อืม
กระต่ายหรือแม้กระทั่งพืช ใช่พืชก็มี
พืช
stem cell เหมือนกันนะถ้าใช้กันเรื่องความสวยความงามก็จะมีประมาณนี้
อ๋อ แล้วแหล่งที่มาของสารสกัด stem cell มันมีผลต่างกันไหมคะสำหรับการที่จะฉีดเข้าไป
ก็ หมอว่ามันจะขึ้นอยู่กับว่าเราใช้รักษาอะไรมากกว่านะคะถ้าอย่างถ้าอย่างเอาจากไขมันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาผสมกับตัว
ค่ะ
ตัวไขมันที่เราจะฉีดกลับเข้าไปในร่างกายก็ได้หรือว่าเราอาจจะมาใช้ฉีดตามหลังก็ได้คือเอามาเพาะจนได้จำนวนของ
ค่ะ
stem cell มากพอตามจำนวนที่เราต้องการ
ค่ะ
แล้วฉีดกลับเข้าไปทางเส้นเลือดหรือฉีดกลับเข้าไปที่กล้ามเนื้อหรือว่าฉีดเข้าไปตรงบริเวณผิวหนังก็ได้เพื่อไปซ่อมแซมผิวหนังบริเวณนั้นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือไป rejuvenation ทำให้เราดูอ่อนเยาว์เราแข็งแรงขึ้นมีเซลล์ตรงไหนมันก็มีความผิดปกติไหนร่างกายเสื่อมไหนมันก็ไปซ่อมของมันก็ได้เหมือนกันนะคะอันนั้นคือมาจากไขมัน
อืม อืม
ส่วนที่มาจากเกล็ดเลือดโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราใช้ก็จะใช้ร่วมกับการทำเลเซอร์ไปเลย
ค่ะ
นะคะอย่างเช่นเวลาบางครั้งเนี่ยเราทำเลเซอร์ที่เกิดบาดแผลที่ผิวหนังนะคะก่อนที่เราจะจบเสร็จเราก็จะ ดึงเลือดของคนไข้ออกมาแล้วก็เอามาปั่นแยกให้ได้สารนะคะที่มี growth factor อยู่แล้วก็เอา growth factor เนี่ยใส่ทาลงไปบริเวณที่เราทำเลเซอร์
ค่ะ
เพื่อจะทำให้เกิดการซ่อมแซมที่มันดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
หรือใช้คู่กับพวกเครื่องมือทรีทเมนต์ก็ได้ที่ทำให้มีการผลักเอากลุ่มของเซลล์พวกนี้ลงไป
ค่ะ
ในผิวหน้าก็ได้เหมือนกัน
อืม
เขาก็มีการทำ
ค่ะ
study มีการทำวิจัยจากทั่วโลกเลย
อืม
แล้วก็พบว่ามันช่วยเร่งการหายของแผล
อ่า
แทนที่แผลเลเซอร์จะหายสักเจ็ดวันก็อาจจะลดเวลาลง
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นแล้วก็มีการกระตุ้นการหายให้เร็วขึ้นมีการลดผลข้างเคียงและให้ผลการรักษามันดีขึ้นกว่าเดิม ก็มีการนำมาใช้อยู่เรื่อยๆเลยอันนี้นะคะ
อืม ค่ะ ขั้นตอนการจะฉีด stem cell นี่มันมีขั้นตอนยังไงบ้างคะคุณหมอ
จริงๆแล้วไม่ยุ่งยากมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ stem cell อะไรเอาไปทำอะไร
ค่ะ
สมมติถ้าเกิดอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ก็ฉีดเข้าไปทางเส้นเลือดเฉยๆฉีดเข้ากล้ามเฉยๆ
อ๋อ ค่ะงั้นที่ดาราเขาฮิตไปฉีดกันอาจจะฉีดในเมืองไทยหรือฉีดในเมืองนอกก็ตามแต่
อันนั้นหมอว่าจะเป็นกลุ่มพวกเซลล์มากกว่าคือถ้าถ้าพูดถึงเยอรมันที่มีการฉีดกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นกลุ่มของ
ค่ะ
cell therapy ก็คือเขาจะฆ่าแกะเดี๋ยวนั้น
อื ม ค่ะ
แล้วก็นำเข้ามาฉีดที่สะโพก
โอ้โห
แต่จริงๆแล้วมันจะมีการทำอย่างอื่นอีกนะคะอย่างที่หมอบอกมันเทคโนโลยีมันเยอะมากคือไอตัวของไอตัวสกัดแบบนี้เนี่ยมันถูกใช้กันในในสมัยโบราณโบราณนานแหละแต่ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยจะมีการนำอวัยวะพวกนี้มาสกัดก่อนมา
ค่ะ
freeze dry มาทำทำกระบวนการอย่างอื่นให้ได้เป็นแค่สารประกอบดึงส่วนประกอบของเซลล์ที่ยังมีคุณสมบัติที่ยังซ่อมอยู่
ค่ะ
และนำเอามาฉีดซึ่งการฉีดแบบนี้ก็อาจจะแค่ฉีดบริเวณของสะโพกนะคะหรือใช้ฉีดฝังเข็มก็ได้
อืมแล้วอย่างที่คุณหมอฉีดให้คนไข้เนี่ยค่ะเป็น stem cell ที่สกัดมาจากไขมันของตัวเองหรือเปล่าคะ
มีหลายแบบเลยมีแบบสกัด
อ๋อ
สกัดจากไขมันของตัวเองนะคะก็เป็นอันที่มีคนไข้ที่มีความต้องการเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แค่ก็จะแบบว่าหมอไหนๆก็แบบว่าอันนี้ไปแล้วเอามาดูแลร่างกายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ผลที่ได้จากการฉีด stem cell ที่สกัดจากไขมันตัวเองหรือจากเลือดอะไรก็ตามแต่มันจะเห็นผลอะไรบ้างคะ
ใส
ใส
ใช่น่าจะใสขึ้นแล้วก็น่าจะเนียนแล้วเวลาเราทำเนี่ยเราจะทำคู่กับไขมันของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ทำให้
ค่ะ อืม
มีความอิ่มเอิบความเต่งตึงของหน้าเนี่ยสวยขึ้น
ค่ะ อื
ไหนก็ข้างบนข้างล่างรูปร่างก็ดีไปด้วยเพราะเราเอาไขมันส่วนเกินออกแล้วก็เอา
ม
stem cell มาใช้คนไข้ก็จะรู้สึกว่าเขาแข็งแรงขึ้น
อ๋อ
หรือเอามาซ่อมเซลล์เขาจะรู้สึกว่าไอ้โรคต่างๆเขาดีขึ้นอย่างเช่นโรคข้อ
ค่ะ อ่า
ในคนไข้พอมีอายุเนี่ยเขามีปัญหาปวดข้อ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ช่วยไปด้วย
ฉีด stem cell แล้วแข็งแรงขึ้นดูเด็กขึ้นก็เพราะว่ามันให้ผลตรงนี้ทำให้ผิวอ่อนวัยลง
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็โรคต่างๆที่เราเป็นมันก็เบาบางลง
เบาบางลงแข็งแรงขึ้น
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้วิธีการอันนี้อย่างเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วตัว
ค่ะ
stem cell หรือวิธีการของ cell therapy เนี่ยจะใช้ได้ดี ออกฤทธิ์ได้เต็มที่ ในสิ่งแวดล้อมของร่างกายที่ดีหมายถึงว่ามันจะออกฤทธิ์ได้ดีในร่างกายที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นหมายความว่าคนไข้ควรจะมีการดูแลระบบร่างกายแบบอื่นคู่ควบคู่กันไปด้วย
อืม
อย่างเช่นมีการให้ดีท็อกหรือว่าการการดูแลเรื่องสารพิษนะไปขณะที่เราทำการรักษาไปด้วยแล้วอาจจะเพิ่มพวกสารอาหารต่างๆเข้าไป
อืม ค่ะ
ทำให้กระบวนการทำงานของร่างกายดีขึ้นการซ่อมแซมเซลล์ มันถึงจะดีคือจะหวังว่าอันนี้คือคำตอบของทุกอย่างไม่ใช่
อืม
คือจะหวังว่า stem cell มันแก้ได้ทุกอย่างอะไม่ใช่
ค่ะ
เพราะในกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มของมะเร็งระยะสุดท้ายหรือในกลุ่มคนไข้ที่กำลังมีโรคที่ active อยู่มากๆที่มีความรุนแรงของโรคอยู่เยอะๆก็อย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรเขาตอนนี้นะคะเพราะว่ามันมันไม่ได้ช่วยอะไรมันทำให้ร่างกายมันแย่ลงเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มัน stem cell มันยังไม่ใช่สิ่งที่วิเศษที่สุดทั้งหมดการดูแลร่างกายให้แข็งแรงอย่างสม่ำเสมอต่างหากแล้วก็ไม่เป็นโรคกลุ่มที่เราจะต้องไป
ค่ะ
หาตัวช่วยพวกนี้
คือพูดง่ายๆว่าป้องกันเอาไว้ยังดีกว่าตามมาแก้ไขทีหลัง
ดีกว่า ใช่ การดูแลสุขภาพมันต้องดูแลสุขภาพเชิงรุก
อืม
แต่ว่ายังไงก็ดี stem cell ก็ยังเป็นคำตอบของหลายๆโรคที่มันไม่มีทางรักษา
ค่ะ คุณหมอคะอีกคำถามหนึ่งซึ่งถ้านายไม่ถามนี่คุณผู้ชมจะต้องคาใจมากๆอย่างที่เราพูดกันไปตั้งแต่ต้นรายการว่าเออที่เขาฮิตไปฉีดกันเนี่ยค่าฉีดครั้งหนึ่งหรือว่าคอร์สหนึ่งมันห้ลักแสนหลักล้านจริงหรือเปล่าคะ
โอ หลักแสนจริงๆค่ะหลักแสนจริงๆยิ่งถ้าไปฉีดเมืองนอกเนี่ยมันก็รวมค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วย
โอ้โห ค่ะ อืม
ราคาก็สูง
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะเลือกดูแลตัวเองด้วยวิธีนี้นะคะก็ต้องยอมที่จะจ่ายแต่อย่างที่คุณหมอแนะนำก็คือเราต้องดูแลสุขภาพแบบเชิงรุกก็คือป้องกันเอาไว้ก่อนนะดีที่สุด
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ดูแลพยายามดูแลสุขภาพตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ
คอยหมั่นสังเกตว่าร่างกายมีปัญหาอะไรหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรของร่างกายที่มันผิดปกติไปแล้วก็หาสาเหตุแล้วจัดการตั้งแต่เริ่มต้น
อืมนี่แหละค่ะก็เอาคำแนะนำของคุณหมอไปดูแลตัวเองนะคะหรือง่ายไปกว่านั้นดูรายการของเราทุกสัปดาห์เนี่ยแหละค่ะก็จะได้แรงบันดาลใจได้ความรู้ใหม่ๆที่สำคัญจะได้มีแรงฮึดในการดูแลตัวเอง
อืม ใช่ ค่ะ
ให้แข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกแล้วก็อยู่กันแบบแข็งแรงยั่งยืนด้วยนะคะ
เป็นแฟนรายการกันไปตลอด <laughs> ใช่ค่ะ
อ่า ได้ความรู้ทุกสัปดาห์แบบนี้จันทร์หน้าก็มาเจอกันที่นี่เวลาเดิมนะคะก่อนจากกันต้องขอบคุณเสื้อผ้าคุณหมอจากร้าน My Mom Made ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือสถานที่ที่เราใช้ถ่ายทำรายการวันนี้นะคะ North Park Place ค่ะอยู่ในสนามกอล์ฟที่ North Park นี่เองนะคะก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าที่นี่เวลาเดิมกับรายการคุยกับหมออัจจิมาวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ